โอ้โห สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สุดในล้นอีกหนึ่งคัน X-SERIES 13 แปลงหน้า 18 ชุดแต่งแสนกว่า เบิ่งเอาครับพี่น้อง ไอ้เสมบ่อยากเบ้าหลาย เบิ่งเอา นะชุดแต่งเต็มลำพวงมาลัยโมโบ จอ Android Defi ห้องเครื่องโล่งสเต็ปไล่ข้างฝาคาร์บอน แก้มคาร์บอน ประตูคาร์บอน ท่อไทเทเนียมค้ำหลบป้ายนะฮู้ฮู้นะเดิมทีปี 13 โหลดเตี้ยยีราฟแคะแปลงหน้า 18 X Series แท้ด้วย ชุดแต่งแสนกว่า ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนงวดผ่อน10,000ตลอดสัญญา แคปหน้าจอเอาส่วนลดไป20,000 บาท FC รับชมยุคลิปนี้อยู่ พิมพ์คำว่าสวยครับไอ้พิมพ์คำว่างามครับไอ้พิมพ์คำว่าคุ้มครับไอ้เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ ออกรถ0 บาทงวดผ่อน10,000นะ